สวัสดีครับ วันนี้ผมตาบจาก ford ปทุมธานีนะครับ วันนี้มาอยู่กับตัว Nextgen นะครับ เป็นตัว Wildtrak ตัวท็อปนะครับขับ สี่ ตัวนี้ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวนี้พาไปชมรอบคันนะครับว่าตัวนี้มีตรงไหนที่แตกต่างไปจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตัวไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะครับ เป็นไฟแบบใหม่นะครับ มีไฟ Daytime เป็นตัว C นะครับ ตัวด้านบนนะครับจะเป็นไฟสูงนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสำหรับไฟเลี้ยวนะครับ เวลาเราเลี้ยวตัวนี้จะติดตามด้วยนะครับ ไฟตัวนี้ ส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับ จะเป็นสีกาไฟนะครับ มีกล้องด้านหน้านะครับ อยู่ที่ตำแหน่งโลโก้นะครับ ตัวนี้จะมี ฟังก์ชันการใช้งานก็คือกล้องรอบคันเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับ ส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ จะมีซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ ทำให้รถดูมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนของแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบแปด นะครับ พร้อมด้วยยาง Goodyear นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้าหกห้า นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ จะเป็นสีกาไฟนะครับ ตัวแม็กนะครับ จะเป็นสีกาไฟจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับ จะเป็น โลโก้ ไบเทอร์โบนะครับ จะเป็นเทอร์โบคู่นะครับ ส่วน กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีกาไฟนะครับ มีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกด้วยนะครับ ตัวกระจกก็เป็นพับไฟฟ้านะครับ มีตำแหน่งของกล้องด้านข้างอยู่ใต้กระจกนะครับ ตัวใต้กระจกก็จะมีตัวไฟด้วยนะครับ เป็น ไฟส่องสว่างด้านข้างนะครับ เวลา กลางคืนนะครับ สามารถส่องที่ตัวบันไดข้างได้นะครับ บันไดข้างนะครับ ตัวด้านข้างจะมีสีโครเมียมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวให้รู้ว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นจะเป็นสี ดำด้านอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในนะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นไฟฟ้านะครับ เดินได้ด้วยตะเข็บสีส้มเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานของพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีมัลติมีเดียนะครับ พร้อมด้วย Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถ Stop and Go ได้แล้วนะครับ ในตัวท็อปคันนี้นะครับ หน้าปัดด้านหน้านะครับ เป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ ตัวจอด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องด้านหน้านะครับของกล้องหน้ารถนะครับ เราสามารถกดได้นะครับว่าอยากได้กล้องด้านหน้า หรือจะเป็นกล้องด้านข้างนะครับ อ่าแล้วก็จะมีกล้องด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมี เป็นกล้องรอบคันนะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าอยากได้กล้องรอบคันหรือเปล่านะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันได้เลย โหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้ก็ มีมาให้นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ลงบนทางลาดชันนะครับ แล้วก็ตัว diff lock นะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ นะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด นะครับ มีโหมดการขับขี่นะครับ ขับ สอง แล้วก็ โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ กุญแจนะครับจะยังเป็นกุญแจแบบเดิมนะครับ เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านะครับ แต่ตัวนี้รองรับการใช้งานของแอป Ford Pass นะครับ สามารถสตาร์ทรถจากแอปมือถือได้นะครับทำให้เราสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัว นี้ก็จะเป็น Push Start นะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินได้ด้วยตะเข็บสีส้มนะครับ เอกลักษณ์เลยนะครับ พร้อมด้วยการใช้งานที่เพิ่มตัวเอนหลังมาให้นะครับ ตัวนี้ตัวดันหลังนะครับ จะเป็นแปดทิศทางนะครับ ตัวควบคุมตัวกระจกด้านข้างนะครับ ที่พับนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ เบาะหลังนะครับ เบาะหลัง ตัวนี้จะมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะครับ พร้อมด้วยปลั๊กนะครับ ยู เอส บี Type C Type A นะครับ ตัวราวหลังคานะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ roll bar นะครับ เป็นสีกาไฟนะครับ จะมีช่องระหว่าง roll bar ด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้จริง ในส่วนของตัวกระบะนะครับ ตัวนี้จะมีที่เหยียบขึ้นด้านข้างนะครับทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายที่จะขึ้นด้านข้างเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัว ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายทรงใหม่นะครับ เป็นทรงนาฬิกาทรายนะครับ เอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับ มีอักษร นะครับ ไฟเบรกจาก ย้ายจากตำแหน่งของ roll bar นะครับ มาอยู่ที่ ตัวมือเปิด ฝาท้าย นะครับ ตัวนี้มีระบบผ่อนแรงนะครับ ฝาท้าย Easy Lift มาให้เหมือนเดิมเลยนะครับ ปลั๊กนะครับของตัว Wildtrak ก็มีมาให้นะครับ เผื่อลูกค้าเอาไปใช้ออกแคมป์นะครับ ยกขึ้นง่ายๆได้ด้วยมือเดียวเลย มีโลโก้นะครับ เป็นสี่คูณสี่นะครับ ตัวกันชนท้ายนะครับ เป็นสีกาไฟ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ สี่จุด มีตำแหน่งของตัวกล้องถอยนะครับ อยู่ใต้โลโก้ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวรอบคันนะครับของตัว Wildtrak สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังสนใจตัวกระบะหรือว่าเป็นตัว เอเวอเรสต์นะครับทักเข้ามาสอบถามกับตาฟได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับเข้ามาพูดคุยในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นได้เลยนะครับวันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไปนะครับวันนี้ตาฟขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ